สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมกราคมปี หกแปด นะครับในคลิปนี้ก็จะชวนเพื่อนสมาชิกพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโรคโรคหนึ่งที่คนชื่นชอบอาวุธปืนเนี่ยมักจะเป็นกันนั่นก็คือปืนดูดปืนคิดว่าตัวเองเนี่ยจะมีปืนแค่กระบอกเนี่ยกระบอกสุดท้าย แต่ปรากฏว่ามันก็จะมีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆตามจังหวะโอกาสที่เหมาะสมนะครับผมก็เป็นเดี๋ยววันนี้จะชวนเพื่อนสมาชิกพูดคุยนะครับในประเด็นนี้กันนะซึ่งปืนที่ผมกำลังจะหยิบยกขึ้นมาเนี่ยมี สี่ กระบอกนะครับทุกกระบอกเนี่ยถูกตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกโม่ Smith and Wesson เอ็ม สามหก ขีดหนึ่ง ปืนปลอดภัย นะ ก็ดูไปเพลินๆนะครับกระบอกที่สองคือปืนกล็อกนะครับปืนรุ่นนี้โอ้โห ถือว่า ค่าตัวเนี่ยกระฉูดมากนะครับตอนนี้แสนกว่านะปืนปลอดภัยนะครับปืนกล็อกสิบเก้า ต่อไป คู่แข่ง คู่ปรับนะครับตลอดกาลของปืนกล็อกก็คือปืน ซี แซด สำหรับคนไทยนะครับความนิยมไม่แพ้กับปืนกล็อกนะ เคลียร์ปืนนะครับปืนปลอดภัย นะ Shadow One นะครับลดนกลง กระบอกต่อไปนะครับก็คือ ปืนสวัสดิการนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ Sig Sauer พี สามสองศูนย์ เอส พี นี่นะครับทั้งสี่กระบอกปลอดภัย อ่ะทีนี้นะครับพูดถึงโรคติดต่อที่ผมนะว่าไว้นะครับผมเนี่ยเริ่มต้นนะครับสตาร์ทกระบอกแรกนะครับก็คือเรื่องของปืนก๊อกสิบเก้านะ จุดเริ่มต้นนะครับของคนคนหนึ่งเนี่ยในการครอบครองปืนสักกระบอกหนึ่งก็จะมีจุดเริ่มต้นที่มีความแตกต่างกัน นะ เช่นนะครับของผมเนี่ยมาจากความที่ชื่นชอบอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืน นะฮะดูหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือนิตยสารนะครับเมื่อก่อนเนี่ยในเรื่องของออนไลน์นะครับ YouTube เนี่ยน้อยมากนะย้อนไปเมื่อสิบกว่าปีนะครับไม่ค่อยมีนะผมก็อาศัยนะครับเรื่องของแผงหนังสือทั่วๆไปถ้าเผื่อว่าเจอนะครับเกี่ยวข้องกับอาวุธปืนเหมาเลยนะเหมาแล้วก็เปิดดูตามคอลัมน์ต่างๆนะครับก็ชื่นชอบในรูปแบบนั้นนะครับแต่บางคนก็อาจจะไม่ได้ชื่นชอบแต่ก็ต้องได้ครอบครองปืนนะครับสักกระบอกหนึ่งมาด้วยอาจจะเป็นเรื่องของมรดกนะครับตกทอดมาคุณพ่อคุณแม่มีนะครับแล้วท่านก็มอบให้หรือบางคนก็เรียกว่าด้วยภาวะที่จำเป็นนะครับเช่นคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตมีตัวปืนอยู่ก็จำเป็นจะต้องดูแลปืนกระบอกนั้นนะอันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ แต่โรคที่ผมเนี่ยแจ้งเอาไว้นะครับเมื่อตอนต้นคลิปก็คือโรคของปืนดูดปืนเนี่ยมักจะเกิดกับคนที่ชื่นชอบนะสิ่งสิ่งนั้นมากๆนะครับก็จะเป็นกับคนกลุ่มแรกคนที่ชื่นชอบเหมือนผมนะครับอย่างที่บอกไปว่ากระบอกแรกเนี่ยคือก๊อกสิบเก้าก็คิดว่าจะมีแค่กระบอกเดียวเนี่ยน่าจะเพียงพอแล้วในเรื่องของการต่อสู้ป้องกันตัวป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน นะกระบอกเดียวจบเลยนะครับคิดอย่างนั้นนะย้อนไปก็น่าจะสิบกว่าปีแล้วนะครับสมัยนั้นแต่พอครอบครองนะครับปืน เก้าสิบเก้า นะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียนรู้นะครับเรื่องของกฎความปลอดภัยเรื่องของการจับถือการยิงนะครับจนกระทั่งเนี่ยเราคุ้นเคยนะครับกับปืนรุ่นนี้นะครับด้วยระยะเวลาหนึ่งทีนี้มันก็เริ่มถึงจุดอิ่มตัว นะจุดอิ่มตัวนะครับก็อยากนะครับที่จะมีปืนแบบอื่นๆนะครับเข้ามา กระบอกที่สองของผมเนี่ยก็คือเป็นปืนลูกโม่ขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับยี่ห้อทวรัตน์ เอ็ม เก้าสี่ นั่นคือปืนกระบอกที่สองนะครับ ก็จะสมมติเป็นกระบอกนี้นะ ปืนปลอดภัยนะครับ คือจับมาเนี่ยเนื่องจากว่าความแตกต่างของตัวปืน ปืนกึ่งอัตโนมัติก็จะเป็นการใช้งานรูปแบบหนึ่งนะบรรจุแมกกาซีนนะครับการถือการเล็งการเคลียร์ปืนก็รูปแบบหนึ่งแต่พอมาเป็นลูกโม่เนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นรูปแบบที่น่าสนใจแล้วผมไปค้นนะครับในเรื่องของสื่อต่างๆตามหนังสือนะหรือว่าตามเว็บการอินนะครับสมัยก่อน ปืนลูกโม่เนี่ยจัดว่าเป็นปืนที่อยู่ในดวงใจนะครับของคนทั่วโลกนะเขาเคยมีคำพูดนะครับว่าปืนลูกโม่เนี่ยจะไม่มีวันตาย นะถ้าเผื่อว่ามนุษยชาตินะครับยังคงใช้อาวุธอยู่ปืนลูกโม่เนี่ยก็ยังคงอยู่กับมนุษยชาติไปตลอดกาลนะเขาว่าอย่างนั้นเลยนะ ผมก็ไม่พ้นนะครับจับจองมานะเป็นปืนลูกโม่นะครับอีกแบบหนึ่งก็ใช้งานไปนะรู้สึกว่ามันดีมากๆนะเปิดโม่บรรจุลูกนะครับเหนี่ยวไกยิงนะ double single แล้วแต่ความชอบใจ สุดท้ายแล้วก็ถึงจุดอิ่มตัวอีกนะครับทีนี้ก็ไปที่ปืนยาวนะปืนยาวจะเป็นปืนลูกซองนะครับกับปืนจุดสองสอง ที่นิยมในเมืองไทยนะก็จับนะเข้ามาอีกนะครับก็ใช้งานไปเช่นเดิมเลยใช้ไปจนกระทั่งถึงจุดอิ่มตัวเหมือนเดิมเลยนะครับทุกอย่างก็จะถึงจุดอิ่มตัวนะแบบเนี้ยโอเคแล้วเราเรียนรู้จนกระทั่งมันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนนะครับไปเป็นจุดสี่ห้า ไม่มี <laughs> ก็ขออนุญาตนะครับเป็นปืนกระบอกนี้นะ ถึงจุดสี่ห้าจุดสี่ห้าก็เป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ นะมันมี detail นะครับในเรื่องของการขออนุญาตเนี่ยพอสมควรนะพอสมควรเลยนะครับจุดสามห้าเจ็ด จุดสี่ห้า เอ ซี พี เหล่านี้ในเมืองไทยต้องขอเพื่อการกีฬา นะครับขอเพื่อการกีฬา ในเชิงของการต่อสู้ป้องกันตัวหรือป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเนี่ย ขนาดจุดสามห้าเจ็ดแมกนัมแล้วก็จุดสี่ห้าเนี่ยแลดูแล้วมันก็จะเกินนะครับเรียกว่ามันมันใหญ่ไป นะในอำเภอท่านก็บอกว่าเก้ามมหรือจุดสามแปดเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับก็ไปขอมานะแก้เอกสารโอ้โหเยอะนะครับแก้ไปแก้มาจนกระทั่งจบนะครับได้ไว้ในครอบครองทั้งสามห้าเจ็ดแมกนัมแล้วก็จุดสี่ห้า เอ ซี พี นะก็เหมือนเดิมนะครับถึงจุดอิ่มตัวทีนี้วนลูปกลับมา นะอยากได้นะครับปืนเก้ามมเป็นรูปแบบอื่นอีก ความอยากเนี่ยไม่สิ้นสุดมันจะเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยไป แล้วผมก็เชื่อนะครับค่อนข้างมั่นใจว่าเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านเนี่ยเป็นอาการเดียวกับผมนะคิดว่าจะเป็นกระบอกสุดท้ายและกระบอกนี้แต่ปรากฏว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เข้ามาอีกนะแป๊บเดียวก็จะวนเข้ามานะจนกระทั่งเนี่ยผมมีณปัจจุบันนี้ก็จำนวนเนี่ยพอสมควรนะพอสมควรถามว่าอยากจะมีเพิ่มอีกไหมกระบอกล่าสุดของผมก็คือกระบอกนี้นะครับลูกโม่จุดสามแปด สมิธ เอ็ม สามหก หนึ่ง อันนี้คือกระบอกล่าสุดแล้วนะครับถามว่าอยากจะมีเพิ่มอีกไหมตอบว่าอยาก สิ่งที่ผมยังไม่มีนะครับก็คือเป็นปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติที่บรรจุแบบหลอดอันนี้ไม่มีนะครับจนผมเนี่ยได้ไปทดสอบนะครับตัววอร์นิคารอนนะโอ้โหกระบอกนั้นชอบมากด้ามไม้นะครับด้ามไม้ก็คิดว่าอยากจะเพิ่มเติมอีกนะเป็นความคิดเฉยๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนายอำเภอท่านก็คงไม่อนุญาตแล้วนะเพราะว่าท่านบอกกับผมนะครับบอกว่ากระบอกนี้ขอเป็นกระบอกสุดท้ายได้ไหมนะท่านแจ้งว่าอย่างนั้นนะครับทำให้ผมก็ต้องยอมรับว่าครับ <laughs> ยินดีครับก็ค่อยว่ากันนะอันนี้ชวนพูดคุยนะครับในประเด็นนี้พอคิดว่าหลายท่านเนี่ยน่าจะเป็นคล้ายๆกันนะครับถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกมีประเด็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปืนดูดปืนนะในรูปแบบที่ต่างออกไปก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับในคลิปนี้ซึ่งถ้าเผื่อว่าพูดถึงนะครับคลิปที่ผมเนี่ยกำลังจะลงต่อไปเนี่ยก็มีอีกหลายกระบอกนะที่ผมเนี่ยถ่ายเก็บเอาไว้แต่ยังไม่ตัดต่อนะครับมีปืนของคุณบีมนะมีปืนของคุณเมฆนะครับอีก สองสาม กระบอกนะครับก็ค่อยๆทยอยในการลงคลิปไปเรื่อยๆวันนี้ก็ถือว่าเป็นการพักช่วงในการพูดคุยกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันเสมอมานะครับสวัสดีครับ